พี่บีครับเข็มแบบนี้เขาเรียกว่าเข็มแบบไหน
ชื่ออะไรพี่
มันไม่มีชื่อครับมันเขาเรียกว่าเข็ม Tebori เนี่ยฮะ
ใช้ในงานจำพวกไหนครับ
ก็แพ็กสีครับลงเงาลงสี ก็ก็มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเขาคิดของเขาอยู่แล้ว ก็จะมีแต่ญี่ปุ่นเขาใช้กัน ก็เราเคยให้ช่างเขาสักให้ที่ขาก็พยายามทำอะไรให้มันเหมือนแบบ
เม
ญี่ปุ่นอะนะแบบ original มันก็เลยต้องมาใช้แบบนี้ <laughs> เขาก็ทำมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วแต่ว่าที่บ้านเรามันไม่มีใครทำกันไง
อ่า อ่า เหมือนเราไปสัก สักห้าแถวสักยันต์พวกเนี้ยถ้าเราไปใช้เครื่องมัน feeling มันก็ต่างกันแต่ว่าถ้าเราใช้ใช้มือ
มันก็อีก feel หนึ่ง
เป็นการเป็นการสักแบบ bamboo มันก็ใกล้เคียงมากกว่าอ่า
อ่า เหมือนฝรั่งมาบ้านเราเขาก็อยากได้งาน bamboo สักยันต์มันก็เป็นอีก
อ่า
feel เรื่องหนึ่งเหมือนเราไปญี่ปุ่นเราอยากได้งานเราก็อยากได้แบบ
ได้แบบนี้
ช่างญี่ปุ่นเขาแทงแบบนี้เขาสักพวกงานเมารีงานซามัวเขาก็ใช้แบบตอกใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
เขาไม่ได้แบบสักเครื่องอ่า
อืม ก็เหมือนเหมือนสักขาก้อมอะฮะที่พี่ออสลันนาสักอะ
อืม
เคยเห็นเด็กวัยรุ่นอะเอาเอารูปแบบเนี้ยไปสักเครื่องซึ่งมันคมมันชัด
อืม
แต่มัน
ฝีเข็มมันไม่ได้
มันไม่ได้เออ
มันไม่มีฝีเข็ม
เออมันเป็นระเบียบเกินไปมันเป๊ะเกินไปมันก็มันไม่ได้อารมณ์ของมันอีกอะ
อืม อืม
โอเคครับโชว์เครื่องหน่อย
อ่ะก็จะมีประมาณนี้ฮะ
ครับ
มี ลงสีลงเงามิกกี้ชาร์ป พี่โต้ง
อืม
อันนี้ชอบทำงานสีแล้วก็เงาเล็ก
สีกับเงาเล็ก
ๆเงาเงาเงาไม่ใช่ชิ้นใหญ่
ๆครับอันอันนี้อันนี้เป็นโรตารี่เนอะ
อันนี้เป็นโรตารี่
อ่า
อันนี้ก็ แล้วแต่อารมณ์บางวันก็เดินเส้นบางวันก็
อืม
เงาชิ้นใหญ่
อืม
บางวันก็ลงสี อันนี้เส้น
แล้ว เส้น
อันนี้ สีกับเงา เข็มใหญ่
เครื่องนี้คุ้นๆมากเลย
เข็มเครื่องของริชาร์ดฮะเขาทำให้ฟิลิปลู
อ่าฮะ อ่าอ่า
ริชาร์ดที่ทำ Lucky Iron
ครับ
ทำไอ้กระบอกอะนะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้เป็นเดินเส้น
อืม
หลักๆก็จะมีประมาณเนี้ยที่ใช้
อืม อืม
ใช้ประจำนะ
แล้วมีการปรับแต่งอะไรบ้างไหมครับ
ก็ปรับแต่งก็จะมี ส่วนมากเนี่ย ปรับแต่งคือผมต้องแต่งนี่ก่อน อาร์ ซี เอ
อ่า
เพราะว่าผมใช้ สาย อาร์ ซี เอ
อ่าแต่ดั้งเดิมมันมามันมีเป็นคลิปคอร์ด
ดั้งเดิมมันเป็น Clipcord ใช่
อ่า
นี่ก็เหมือนกัน อาร์ ซี เอ ส่วนตัวนี้ตามจริงเนี่ยมันเป็น Clipcord แต่ว่าตอนตอนผมสั่งเป็น
อืม อ๋อเขาก็ใส่มาให้เลย
ใส่มาให้เลย
คือรุ่นใหม่แล้วนะรุ่นใหม่มันก็จะเป็น อาร์ ซี เอ หมดละ
อ่าใช่
อืมมันสะดวกกว่า
ใช่และแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกใบตี
อ่านี่หลักๆเลยนะ
อ่า
การแต่งใบตีของเครื่องเดินเส้นของพี่บี
เครื่องเดินเส้นหลักๆง่ายๆเลยคือใบตีสั้น
อืม
เพราะว่ายิ่งสั้นเนี่ย มันยิ่ง ไว
ดีดไว
อ่าแล้วใบตีหลังด้วยใบตีหลังมันจะอ่อนกว่า
อ่า อ่า
ใบตีหน้ามันจะ หนากว่า
อ่า อันนี้เป็นสูตรสูตรอยู่แล้ว
เป็นสูตรสูตรเครื่องเดินเส้นเลย
อ่าทีนี้
สูตร basic เลย
ทีนี้ไอ้ไอ้พวกปรับตัว contact เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความยาวของ
ใช่ความ stroke ใช่ความความถนัดบางคนเขาถนัด stroke สั้นอ่าอย่างผมเนี่ย
ความถนัดของตัวเอง ปล่อยสั้น อ่า
ยาวหมดยิ่งตัว ลงเงาเนี่ยยิ่งยาว
อ่า
ก็ประมาณสี่มิล สี่มิลขึ้นอะไรประมาณ ลงสีลงเงาก็ผมเน้น stroke ยาวมากกว่าช่วงชักยาว
ครับ ครับอืมโอ้โหถือว่ายาวเลยนะ
เออแต่แต่อันนี้อันนี้
อ่า
original นะ
อ่าอ่านี่ขนาดว่าตอนกดอะความห่างขนาดเนี้ยแล้วพอปล่อยแล้วมันจะมันจะหายขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า ใช่ก็
อ่า
ตัวนี้น่าจะประมาณ กี่มิลห้ามิลได้มั้งหรือเปล่า
อืมอืมประมาณเนี้ยผมว่านะสี่ห้ามิล
เออประมาณห้ามิล
แล้วพอปล่อยขึ้นไปอีก
อ่า
ก็ขึ้นไปอีกนิดนึง
อืม
อืม
ก็คือใบตีมันจะยาวใบตีหน้ามันจะอ่อนใบตีหลังมันจะแข็ง
แข็งอืม
ก็เป็นสูตรธรรมดาฮะ
ครับ
ส่วน เวลามาถึงมือเราปุ๊บ ปรับจูนยังไงนี่คือแล้วแต่ช่างคนนั้นว่าเขาถนัดยังไง
อ่าอ่า ฟังจากเสียงเอาไหมอย่างนี้
เสียงด้วยแล้วก็สัมผัสด้วยนิ้ว
อ่า บางคนกด นะทำงานในเนื้อกดอ่าบางคนไม่กดบางคนปล่อยยาวๆแล้วเขี่ยๆเอา
บางคนไม่กดอ่า ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิค
ก็แล้วแต่เทคนิคใช่มันมันไม่ตายตัว
อืม อืม
เครื่องคอยเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวหลักการทำงานของเครื่องคอยเนี่ยเข็ม cartridge อ่ะมันมีสปริง
อืม
มีสปริงหรือว่ามีมียางอยู่ตรงตรงหัวเข็ม
ครับ
และยางเนี่ยมันจะเด้งไอตัวเนี้ยขึ้นไปเด้งไอตัวก้าน
อ๋อ
และเครื่องคอยเนี่ยพอใส่เข็ม cartridge ปุ๊บมันจะเด้งขึ้นไป
อ่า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 
ทำให้เครื่องเนี่ยทำงานหนักขึ้น
อ่า
แรงตีของเครื่องมันจะลดลง
อ่าอ่า
เราต้องปรับไฟให้มันสูงขึ้นไปใหญ่
อ๋อ
โดยที่ไม่จำเป็น
อ่าอ่า
แต่ว่าเข็มก้าน standard ปกติเนี่ยเราใส่ปุ๊บ มันไม่ได้ดีด
อ่า
อะไรไงมันเป็นปกติ
อ่าอ่าอ่าปล่อยห้อยไปก็คืออยู่ตรงนั้นเลย
อ่า อ่าแล้วกำลังของเครื่องคอยคือตีลงตีลงตีลง
อ่าอ่าอ่า
มันไม่มีอะไรมาดีดขึ้นไม่มีอะไรมาดีดขึ้น
อืม มันไม่เหมือนโรตารี่อะนะ
ไม่เหมือนโรตารี่ใช่
อ่า
โรตารี่นี่มันก็เกือบทุกยี่ห้อเกือบทุกอย่างมันใช้เข็ม cartridge ได้
อ่า
Signature ไม่มีอะไรฮะ
ครับ
มันก็หลักๆทั่วไปเข็ม magnum จะมาแซะมันเปิดขึ้นมากกว่า
ผมว่าเคยได้ยินแต่
แซะกดลง
คนให้มันใกล้กันเพื่อที่จะสร้างความนุ่มนะให้ให้มันนุ่ม
อ่าไม่ อ่าอันนี้บีบ
อ่าอ่าอันนี้อ้าขึ้น
บีบ อ้าขึ้นให้มันแพ็คสีดีกว่า
อัดเข้าไปอีกโอ้
อืม เพราะรู้สึกว่าเวลาอ้าปุ๊บเวลาทำงานปุ๊บเนี่ย มันติดดีกว่ายิ่งรัศมีแคบเนี่ยยิ่งมันใกล้ๆกันเราทำงานแล้วเราเราช้ากว่า
อ่าอ่าในใน stroke ของเรา
ใช่
ในจังหวะของเรา
ใช่พอมันกว้างปุ๊บเหมือนแบบมันอุ้มสีพออุ้มสีปุ๊บ
อ่า อืม
มันเข้าเนื้อได้ง่ายกว่า
อ่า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 ใช่
เหมือนแบบ เข็มเข็มสามกับเข็มสิบสี่อันไหนเข้าเนื้อง่ายกว่ากัน อ่าเข็มเล็กมันเข้าง่ายกว่าเพราะมันเล็ก
สามเข้าง่ายกว่า อ่าอ่าอ่าก็ใช้เทคนิคนี้เดียวกัน
ใช้เทคนิคนี้ใช่
อ่าโอเค
พอแมกนัมมันเปิดปุ๊บ มันมี แกปของมัน
บางคนอ่ะผมสังเกตว่าเขาจะไม่เช็ดต่อครั้ง
อืม
เขาจะถูไปเรื่อยๆให้สีมันอยู่บนหน้าผิว
อืม คือ
แล้วก็กดลงไปกดลงไป
บางครั้งมันปนเลือด
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสักแบบนั้นน่ะคนชำนาญจริงๆอะนะเขาทำได้แต่ว่าคนไม่ชำนาญเนี่ยมันจะปนเลือดพอเลือดมันปนเข้าไปปุ๊บ
อ่า อ่า ครับ
สีจากสีสดๆเนี่ยมันกลายเป็นสีไม่สดแต่เวลาแห้งมันจะอีกอย่างหนึ่ง
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันจะสดขึ้นมาแต่ว่าตอนทำงานเนี่ยมันจะดูไม่สดเลือด
อ่า อ่า คือถ้าเป็นเจนเก่าๆหน่อยก็จะเรียกอะไรไล่เลือดไล่เลือด
อ่า <laughs> ไล่เลือดเออแต่ว่าไล่เลือดผมไม่ค่อยได้ทำแล้ว
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พอผมมา ทำงานญี่ปุ่น แบบ traditional
ครับ
คือพวก shading พวก wind bar พวกเงาแบบเนี้ยมันต้องเป็น
อืม
solid
ก็มีเนื้อสี
ก็มีเนื้อสีแต่มัน
อ่ามีเนื้อสีเลย
มันไม่ใช่สีเทานะ
อ่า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 
มันคือแบบ black and gray นี่แหละแต่เวลาเราลงอ่ะ
ครับ
มันเป็นเหมือนแบบลงสีเหมือนโรงงานสีให้แพ็คเงามัน
อ่า
solid มากขึ้น
อ่าให้มันหนาขึ้น
ให้หนาขึ้น
อ่าให้เนื้อเงามันหนาแต่ก็เราก็ยังเห็นผิวอยู่
ใช่ถูกต้อง อ่าใช่
นั่นแหละงานญี่ปุ่นทำไมมันถึงเรามองใช้สีเทาหรือเปล่า
ไม่
อ่า
ไม่เขาใช้ซูมิ
หลายหลาย หลายหลายๆคน ดันมาใช้สีเทาแทนแทน
ไม่ใช่ฮะ
shading นั้น
อ่าไม่ใช่
อ่า
งานญี่ปุ่นก็คือสีซูมิผสมน้ำจบแล้วสีซูมิเนี่ยข้อดีของมันคือ ยิ่งผ่านไปเนี่ยมันยิ่งเนียนคือซักแรกๆมันอาจจะไม่ smooth แต่พอผ่านไปปุ๊บห้าปีขึ้นปุ๊บ
อืม
มันเริ่มกลืนละ
อืม
มันเริ่ม smooth ขึ้น
อืมสีเทามันคือสีเทาอ่ะมันคือเนื้อสีแล้วมันก็จะไปทับเนื้อผิวนั้นเลยแต่สี
มันเทาใช่ ใช่
shading หรือ gray wash เนี่ย
อืม
มันจะเห็นความใสของผิวอยู่
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
อ่านะเสน่ห์มัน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 ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อืมไม่เหมือนกัน
โอเคครับและนี่ก็เป็นเทคนิคของพี่บีเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
แต่เข็มมันหาซื้อไม่ได้แล้ว เข็มมันไซส์ใหญ่กว่า
อืม